สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้ มาฮอดบ้านเกิด ของ บ่าวจิมเนาะ สิได้พามาเบิ่ง ว่า เรือนของบ่าวจิมที่อยู่ตอนเด็กน้อยเป็นจั่งใดเนาะ โอ้สภาพก็ได้ เป็นเสาไม้เด้อพี่น้อง มาเบิ่งครับทางเทิง ถามว่าเป็นบ้านโบราณเนาะ มาดู บ้านโบราณจะเป็นอย่างไร แมว ตอนนี้ก็แมวอยู่ แมว แมว เป็นที่นอนของแมวนะ บ่มีคนเข้ามาจะโดนเลย นี่ เอ้ย รถใน รถ รถในตำนานเอ้ยรูปตอนเป็นผู้บ่าว ท่านผู้ชม รูปตอนเป็นผู้บ่าว นี่ มีแต่บักหล่อๆด้วยเนาะ มาเบิ่งครับท่านผู้ชม นี่เป็นพระเก่า เบิ่งอยู่บ่พระเก่านะ พระเก่าโบราณ โอ้ สมเด็จผู้ใด <laughs> เออ นี่ก็เป็นกริ่ง กริ่งแท้บ่ งามเลย ไม่ได้สนใจหรอก นี่หยังตัวนี้ โอ้ย สมเด็จวัดระฆังพุ่น บ่แม่นพระเก่าหยังดอก ผมมาจากกรุงเทพแล้วเอามาไว้ตะกี้สมัยเป็นวัยรุ่นฮิตพระ สามองค์ร้อย <laughs> นี่ครับหิ้งโบราณครับท่านผู้ชม ก็บ่บ่มีอีหยัง ตะกี้ที่มี รูปพระธาตุพนมครับ จักไปไสล่ะ รูปพระธาตุพนมเก่า มันเสียล่ะ ไหว้พระธาตุพนมครับตะกี้ ก็เป็น ของโบราณเนาะ รูปตั้งแต่ เป็นผู้บ่าวยังน้อยอยู่ รูปบ่าวเปียก นี่รูปบ่าวเปียกรูปน้องชาย แม่เอามาให้ยาย ยายให้ยายเบิ่ง ผู้สาวเพิ่น นี่เป็นหีบโบราณ โอ้ยเนาะ หีบโบราณนี่ อืม ที่จะมีของดีอยู่ข้างใน มีแว่นตาพร้อมเดี๋ยวไปใส่ตัดหญ้า ตามปกติเนี่ยจะมีเงินอยู่ข้างในครับนี่ ของคุณยาย เป็น อันนี้เป็น เป็นดาบ ดาบสมัยโบราณ ท่านผู้ชม เออ นี่ การเฮ็ดเฮือนตะกี้ เขาฉลาดเลยครับห่อหีบห่อหีบ เขาก็ขึ้นไม้ขึ้นแป้ นี่เป็น ของโบราณครับเดี๋ยว เห็นจะเชื่อ นี่ยังนี่ เป็นเกียรติบัตร โอ้โห เกียรติบัตรของผมเนี่ยนะครับท่านผู้ชม จบมัธยม บ่ได้มีอิหยัง นี่รูปเจ้าของเฮือน เก็บ รูปนี่ อันนี้ อันนี้เกียรติบัตรตอนจบโรงเรียนโพนแดง เก็บ นี่เป็นอปพร ใบสำคัญอยู่เด้เนาะ บ่ได้มาเก็บ อืม นี่เป็นบัตรเติมเงินท่านผู้ชม บัตรเติมเงิน บัตรเติมเงินสมัยตะกี้ เป็นรูปในหลวงดีได้เนาะ นี่เป็นใบ สำคัญที่ดิน เขาบ่ฮู้จักเก็บ ออกมาก่อน นี่ครับท่านผู้ชม ภาพเงินโบราณ อันนี้เป็นมองแขนเสือ เฮ็ดไปโอ้ไม้ไผ่นี่ ตั้งแต่สมัยผมเป็นบ่าวพุ่นนี่ ไม้ไผ่นี่อยู่ได้นานมากครับ อ่ะมื้อนี้ก็ แรมลาพาจากแค่นี้ละตะกี้ปีนขึ้นไปพุ่นละเป็นเด็กน้อย นะคือว่าสูงเดี๋ยวนี้บ่สูงเด้อ